พร้อมลงจอให้แฟนๆได้รับชมกันแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องก็รักมันปักใจ
การร่วมงานกันครั้งแรกของพระเอกหนุ่มดาวรุ่งกองทัพพีคและเก๋ไก๋นางเอกป้ายแดงที่ร่วมงานกับช่อง 3 เป็นครั้งแรก ที่จะออกอากาศให้แฟนๆได้รับชมกันตอนแรก ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ โดยล่าสุดในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ทีมนักแสดงนำทีมโดยกองทัพพีคและเก๋ไก๋มาร่วมโปรโมทละคร
ก็
พร้อมดูหนังกลางแปลงตอนแรกณตลาดเซฟวันโกบางนา
โก
โดยบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความคึกคัก แฟนๆให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นสำหรับละครเรื่องก็รักมันปักใจจะออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสเวลา
อืม
20:30 น.ค่ะ โดยงานนี้ค่ะคนสนิทของกองทัพพีคอย่างน้องมิ้นก็ไม่พลาดที่จะ support กองทัพพีคโดยน้องมิ้นก็ได้แชร์ story โปสเตอร์โปรโมทละคร โดยระบุแคปชั่นว่า คืนนี้ 20:30 น.น่าดูมาก เรียกว่าคู่นี้เขาก็ต่างคนต่าง support กันน่ารักมากๆเลยค่ะ
ลงทะเบียนก่อนนี่
มีแจกปฏิทินฟรีด้วย
เอ้ยปฏิทิน
อืม
เผื่อคนไม่ชอบดูวัน
ใช่
<laughs> ปฏิทินโอ้ปฏิทินน่ารักมากปฏิทินสวยมากควรเก็บสะสมสักทีหนึ่งนะครับ
คุณใจซื้อมาสักอันหนึ่งไหมถ่ายคอนเทนต์
อะไรนะฮะ กล้องแบบนี้เหรอโอ้ยใช้โทรศัพท์ดีกว่าไม่ไหวกล้ามขึ้นแน่นอนนะฮะแต่นี่ก็แข็งแรงไงโอ้กำยำนี่กับ
ใช่ โอ้แข็งแรงแข็งแรง มากมายมีมากมาย
ใช่ใช่ใช่ แต่หลายๆคนก็ลงทะเบียนไม่ทันเนาะ
ลงไม่ทันแต่ไม่เป็นไรถ้าแบบเรามีที่เหลือเราเดี๋ยวเราแบบเปิดรับ
เรามีกิจกรรม
ใช่
เราอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนเพราะยังคิดไม่ออก
ใช่ คิดไม่ออกคิดไม่ออกนะฮะโอเคนี่ใครนั่งข้างนอกนี่ก็เห็นได้เห็นไปด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่คือใครนั่งเนี่ยถ้าใครนั่งติดอยู่นี้ก็คือถ้าเราฉายหนังกลางแปลงคือได้เห็นน้องๆแบบยิ้ม
ได้ดูไปด้วย เออ
เอ้ยนี่มาเป็นเชียร์ใครฮะ
เชียร์ทีมไหนครับแมนยูหรือเปล่าฮะอันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาในงาน
เอาที่งานดารานักแสดงอะไรอย่างงี้เป็นให้กำลังใจใคร
เออติดตามเก๋ไก่มานานแล้วหรือยัง
โหเด็ก
ตั้งแต่เด็กนี่คือกี่ขวบครับปอะไรก็ได้มอะไร แล้วตอนนี้
ตอนนี้
ยืนหลบกระสุนตีลังกานะครับ
เขาเรียกว่าเป็นหนังรัก romantic comedy
ที่เป็นหนังชีวิตด้วย
เป็นหนังชีวิตด้วย
โอ้ยเป็นทุกหนังนะครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องเราจะได้เจออะไรแบบนี้
หวังว่า
ใช่ในเรื่อง
เราจะไม่เจอตื่นเต้น
ใช่ซึ่งวันนี้เป็น EP แรกนะ
EP แรกเลย
EP แรกที่ฉายพร้อมทีวีเลยนะครับสองทุ่มครึ่ง
ใช่ครับคือดูพร้อมกันกับคนไทยทั่วโลก
ดูยิ่งใหญ่จังวะ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ถ้าใครมี QR code นะครับสามารถมาตรงจุดลงทะเบียนได้เลยนะ
ใช่มาเริ่มลงทะเบียนกันได้ละ
ถูกต้อง
ทยอยเข้างานเพราะว่าหนังเนี่ยจะฉายช่วงไหนฮะ
ช่วง สองทุ่มครึ่งครับ
ใกล้ละ
ใช่ ก็ หลังจากนี้ก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง 3นะครับผม
ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับ
อันนี้เล่น
บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายกล้องนิดนึง ขอบคุณครับผม
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ